รูปนี้สนามแม่เหล็ก B จะไปทางซ้ายมือหรือขวามือคะ เฉลยค่ะ ไปทางขวามือนะคะ เพราะออกจากเหนือเข้าหาใต้ กระแสไฟฟ้า I จะไหลเข้าตำแหน่งที่หนึ่งหรือตำแหน่งที่สองคะ เฉลยนะคะ ไหลเข้าตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ นะคะ อันนี้เป็นกระแสไฟฟ้า I นะคะ เพราะออกจากขั้วบวกเข้าหาขั้วลบนะคะ เมื่อ I และ B ตั้งฉากกันนะคะ ลูกศรเดี๋ยวครูขอแต่งลูกศรนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเวลานักเรียนไปโน้ตย่อแล้วจะไม่เข้าใจ เมื่อ I และ B ตั้งฉากกัน เราเราจะกำรวบจาก I ไป B นะคะ ดังนั้นผลที่เกิดขึ้นก็คือจะมี F ขึ้นข้างบนค่ะ คำตอบคือข้อสี่นะคะ เมื่อมี I และ B ตั้งฉากกันจะเกิด F นะคะ